ขายสวนมะขามหวานหล่มสัก สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนมะขามหวาน อยู่ใกล้ภูเขา ใกล้เขตป่าอนุรักษ์ผาแดงชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ วิวเขาสวยๆ บรรยากาศงดงาม อากาศดีมีทะเลหมอก อยู่ใกล้ธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ด้วยนะครับ การเดินทางสะดวก แยกจากถนนลาดยางเส้นหลัก หมายเลข 2275 เข้ามาประมาณ 1 กิโลถึงสวนแล้วนะครับ เข้ามาเป็นถนนสาธารณะ หินลูกรังดี สวนมะขามหวานมีเนื้อที่ 16 ไร่นะครับ เจ้าของต้องการแบ่งขาย 5 ไร่ ไร่ละ 150,000 บาท เจ้าของออกค่าใช้จ่ายค่าโอนค่าภาษีให้ทั้งหมดเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มีมะขามหวานประมาณ 100 ต้น อายุ 4 ปี มี 3 สายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์ขันตี พันธุ์สีชมพู และพันธุ์สีทอง มะขามหวานเริ่มออกดอกให้ผลผลิตบ้างแล้วนะครับ เป็นมะขามหวานสายพันธุ์ที่คนนิยมชอบกินรสชาติดี หวานอร่อยนะครับ เป็นของฝากจากเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสักเป็นแหล่งปลูกมะขามหวาน เยอะที่สุดและขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เหมาะมากที่จะทำบ้านพักบ้านสวน อยู่ใกล้ธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ และไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวเขาค้อและภูทับเบิกด้วยนะครับ เดินทางจากสวนไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อประมาณ 48 กิโล ภูทับเบิก 57 กิโล ส่วนน้ำที่ใช้ทำสวนทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคนะครับ ก็ใช้น้ำจากบ่อบาดาล เป็นน้ำบาดาลของโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่ 300 ไร่นะครับสวนมะขามหวานของเราแปลงนี้อยู่ในโครงการนี้ด้วยนะครับ เจ้าของที่ดินเป็นคนใจดีด้วยนะครับ ได้ยกที่ดินบางส่วนให้ฟรีกับโครงการเพื่อขุดเจาะบ่อบาดาล และเป็นที่ตั้งแท้งน้ำขนาดใหญ่บรรจุน้ำได้ 30,000 ลิตรเลยนะครับ 1 แท้ง และติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 3 ชุดใหญ่ชุดละ 16 แผง แรงดันไฟ 220 โวลต์ มีน้ำใช้ได้ตลอดปี ไม่ต้องกลัวน้ำไม่พอใช้นะครับ น้ำดีแน่นอน ส่วนไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ประมาณ 1 กิโล อยู่ห่างชุมชนหมู่บ้านวงเวียนช้างตะลูดประมาณ 3.7 กิโล ร้านสะดวกซื้อเซเว่นช้างตะลูด 6.3 กิโล อำเภอหล่มสัก 30 กิโล อนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองหล่มสัก 28 กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ 34 กิโล ส่วนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 357 กิโลนะครับ ท่านที่กำลังมองหาที่ดิน มองหาสวนมะขามหวานหล่มสักอยู่นะครับ แวะเข้ามาดูสวนมะขามหวานสวนนี้ของเราก่อนนะครับ เหมาะมากๆสำหรับท่านที่ต้องการสวนมะขามหวานทำสวนมะขามหวานต่อได้เลยนะครับ ต้นมะขามหวานอายุ 4 ปี ต้นกำลังสวยกำลังโต ต้นสาวๆอยู่นะครับ เก็บผลผลิต เก็บมะขามหวานขายได้ยาวๆอีกหลายสิบปี การดูแลสวนมะขามหวานก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ไม่ต้องรดน้ำต้นมะขามหวานก็ได้นะครับ ต้นมะขามก็ยังโตยังสวย ทนแดดทนฝน ทนทุกสภาวะอากาศได้ดีนะครับ สนใจติดต่อสอบถาม นัดเข้าชมสวนมะขามหวานได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ